ฮัลโหลสวัสดีครับกลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับวันนี้ผมมากับ ของใหม่อีกแล้ว <laughs> อันนี้เป็นความบังเอิญแบบสุดๆเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงสั้นๆนะครับ นี่เป็นของจากชิลินโดนะครับผมประมูลมานะครับก็คืออยู่ดีๆผมก็นึกว่าเอ้ย ไอ้พวกเครื่องมือช่างใน Shopee ที่ผมดูๆเนี่ยนะครับ เอ้ยถ้าเราลองไปดูในชิลินโดมันจะมีประมูลไหมนะครับผมก็เลยเข้าไปดูซึ่งไม่ได้เคยเข้าไปนานมากเลยนะครับพอเข้าไปดูเอ้ยไอ้มันเหมือนของที่เราเห็นใน Shopee เลยเราก็เลยลองประมูลประมูลดูนะครับ ได้เฉยครับเลยต้องเสียตังค์เลยนะครับ ก็ดูแล้วกันมันคืออะไรนะครับ อ๋อแล้วก็แล้วก็นะครับด้วยความบังเอิญเนี่ยนะครับแต่ผมไม่ได้ตั้งใจนะแต่พอผมประมูลไอ้ชิ้นนี้ได้ได้แล้วเนี่ยนะครับมันก็ส่งตัวนี้มาให้ด้วยนะครับในในใบรายการส่งนะครับก็นี่ก็ได้แถมมาครับกระจัดกระจายดีแล้วกัน กล่องแบบไม่มีอะไร <laughs> มีแปะแค่นี้เองนะครับ เป็น มันเป็นเอ่อยี่ห้อนะครับ Crafix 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 อะไรก็แล้วแต่นะครับหินเจียแบบไร้สายซึ่งในใน Shopee เนี่ยที่ผมเห็นถูกสุดก็คือ สองพันหนึ่ง นะครับยี่ห้อนี้ แต่นี่ผมประมูลมาได้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทรวมส่งรวม สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ถือว่าถูกมากนะ ก็คือถูกไปประมาณเจ็ดร้อยอ่ะก็เลยต้องยอมนะยอมจ่ายก็ในแพ็กเกจเขามีอะไรบ้างนะครับก็ basic เลยครับก็คือเป็น เอ่อที่จับนะครับแล้วก็มีประแจ L มาให้ แล้วก็ ที่ขันนะครับ ผมดูกับตัวสี่นิ้วเอ่อตัวสี่นิ้วเล็กกว่านะครับแสดงว่านี้ต้องใช้ของมัน เอ่อตัวนี้ไม่ใช่สี่นิ้วนะครับรู้สึกจะเป็น สี่จุดห้า นะครับเจ้าตัวจานตัวอะไรพวกนี้นะครับ เป็น สี่จุดห้า นะครับก็ไม่เหมือนมนุษย์มนาแต่อันนี้คือผมประมูลเสร็จแล้วผมเพิ่งมาหาข้อมูลนะครับก็ซวยไปนะ พอหาข้อมูลเสร็จปุ๊บผมก็รู้เลยว่ามันจะต้องใช้ใบ ที่เป็นขนาด สี่จุดห้า นะครับผมก็เลย ทำการเสียเงินเพิ่ม <laughs> เสียเงินเพิ่มโอ๊ยฉีกเลยแล้วกัน นะครับอันนี้เป็นใบที่เขาแถมมาให้นะครับแบบใบเถื่อนมากอ่ะไม่มียี่ห้อไม่มีอะไรเลยนะครับคู่มือเราดูไหมไม่ดูครับ อ่าที่ชาร์จนะครับที่ชาร์จแบตนะครับอลังการมากแล้วก็ปลั๊กเป็นแบบนี้นะครับกลมๆอันนี้ผมเดานะน่าจะเหมือนแบตจีนทั่วไปนะครับ ก็น่าจะมีหาซื้อได้นะครับผมก็เล็งๆอยู่นะครับพอผมซื้อตัวนี้ <laughs> ประมูลเสร็จปุ๊บผมหาข้อมูลเลยแบตสำรองมีไหมอะไรเงี้ยนะครับก็ไปดูแบตใน Shopee มาแต่ยังไม่ได้ซื้อนะเพราะดูก่อนว่ามัน work ไหมนะครับถ้าแบตก้อนหนึ่งมันเอาอยู่สำหรับงานวันหนึ่งก็ก็พอนะครับแล้วก็ไปชาร์จเอาที่ตัวมันก็มี กันสะเก็ดนะครับมาให้ตรงนั้นก็ทั่วไปว่าสวิตช์นะครับสวิตช์อยู่ด้านข้างนี่คือที่ผมชอบเล่าอีกรอบแล้วกันนะเจ้าตัวยี่ห้อ Crafix เนี่ยนะครับเป็นยี่ห้อเดียวที่มันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นแบบมีสายนะครับ มันออกมาสองตัวนะตัวหนึ่งคือแบบเหมือนลูกหมูทั่วไปก็คือสวิตช์อยู่ตรงก้นนะครับ สวิตช์อยู่ตรงตูดอีกตัวหนึ่งสวิตช์จะอยู่ด้านข้าง นะครับผมสั่งนะก่อนหน้านี้นะประมาณที่สองอาทิตย์ผมสั่งไปทั้งหมด สองถึงสาม ล้านไอตัวที่เป็นสวิตช์ด้านข้างของ Crafix เนี่ยเพราะว่ามันถูกที่สุดนะครับ เอ่อประมาณสามร้อย สี่สิบ สามร้อยห้าสิบประมาณเนี้ยนะครับสั่งทุกร้าน ตีกลับทุกร้านครับเพราะอะไร ผมสั่งแบบเนี้ยผมได้แบบตูดมานะผมก็งงทั้งๆที่ทุกร้านที่ผมถามนะผมแชทไปถามก่อนด้วยนะ เออ คือเหมือนเขาเป็นแบบ คือเหมือนเขาเป็นตัวแทนอ่ะเขาไม่ใช่คนที่มีของอยู่ในมืออ่ะนึกออกไหมครับคือเขาเป็นตัวแทนของร้านอันร้านไหนสักร้านอีกร้านหนึ่งอ่ะนะครับเวลาส่งมามันก็เลยผิดนะครับผมก็เซ็งเลย นะเซ็งจนแบบผมไม่กล้าซื้ออีกแล้วว่าไอตัวสวิตช์ข้างเนี่ยของ Crafix ซึ่งมันถูกสุดแล้วไง อืม แล้วพอดีเนี่ยผมไปเจอนี่ก็เลยอ่ะจบเลยได้สวิตช์ข้างตัวนี้นะครับความปลอดภัยอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดคุณ ใช้แบบมีสายมาตลอดเนี่ยคุณจะรู้ว่าอันเนี้ยเสียบปลั๊กหรือยังไม่เสียบปลั๊ก เนี่ยไหมครับแต่เจ้าตัวเนี้ยไม่เสียบปลั๊กแต่คุณไปเผลอกดเนี่ย มันปั่นมือคุณบี้เลยนะ เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย สำคัญมากเลยเนี่ยผมก็ต้องระวังนะครับเมื่อกี้ผมจะเผลอกดอยู่แล้วนะครับแต่ล็อกไม่ได้ครับประเด็นของเจ้าตัวนี้ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยมันดันขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันจะล็อกใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้ล็อกไม่ได้ก็เมื่อยมือนิดนึงนะครับแต่มันก็ดีสำหรับการเจียนะก็นี่เป็นแบตเตอรี่นะครับ แบตสิบแปดโวลต์ สองพัน มิลลิแอมป์ อ่ะเมื่อกี้ผมถอดมาไงวะ อ่ะโอเค เวลาเราไปซื้อแบตก็ดูหน้าตาของแบตนะครับว่าข้างในตรงขั้วตรงอะไรมันเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วก็น่าจะหาแบตสำรองได้ไม่ยากนะครับ เพราะว่านี้ก็คงแบบทรงจีนนั่นแหละ เออแต่อันนี้ดีคือจับถนัดมือหน่อยนะคือตัวไม่อ้วนมากนะครับ แต่เนี้ยสวิตช์เนี่ยไม่ work มันมันดันยาก ดันยากนิดนึงนะครับต้องอาจจะต้องใส่ถุงมือไปด้วยนะครับเอออ่ะดูสเปคก่อนเรายังไม่รู้เรื่องเลย สิบแปด วัตต์นะครับ เอ็ม สิบสี่ เกลียวเกลียวนี้นะครับเป็น เอ็ม สิบสี่ นะครับ แล้วก็หนึ่งร้อยสิบห้า มิลก็คือตัวจานเนี่ยนะครับที่มันรับได้เนี่ยนะครับกว้างหนึ่งร้อยสิบห้า มิลนะครับ ความเร็วรอบนะครับ แปดพัน รอบต่อนาทีนะครับ ชิลินโด ดอท คอม made in China เลยอ่ะคือมันของ Chilindo เลยใช่ไหมไอตัวเนี้ยนี่ผมไม่ทราบนะเนี่ย ดับเบิลยู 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 ดอท ชิลินโด ดอท คอม เลยนะครับเนี่ยผมจะเผลอไปโดนอย่างเงี้ยเนี่ย <laughs> อันตรายนะว่าโดนก็คือหมุนเลยนะครับ แล้วก็ใส่ใบเข้าไปนะครับ นะจริงผมจะทำงี้แหละแล้วก็ล็อกได้ละนะครับอ่ะลองนะครับ กดยากจริง ผมจะใส่ ใบที่ผมซื้อมา Shopee นะครับ ใบนี้ ใบก็ไม่ติดนะ ใบก็ไม่ติดนะครับเหลือเยอะอยู่ นะ แล้วผมก็มีอีกอันนึง ก็คืออันนี้อ่ะสั่งมาร้านเดียวกันเลย นะครับเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เองนะครับก็เลยมารีวิวซะ ปึ๊บอ่ะ แปดพันรอบนะครับถ้าเกิดเป็นพวกที่มีสายรู้สึกจะรอบมันจะมากกว่านี้นะ เอ่ออันนี้ของสแตนเล่นะครับของพี่ชายนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันรอบเกลียวเนี่ยเป็น เอ็ม สิบ นะครับอันนี้เป็น เอ็ม สิบสี่ นะเจ้าตัวนี้เป็น เอ็ม สิบสี่ นะครับอืมก็ต่างกันนิดหน่อยแต่ใจอะนะที่ผมชอบนะคือมันเราได้ใบใหญ่เนี่ยมันตัด เหล็กกล่องได้เลยในทีเดียวเฮ้ยอันนี้อันนี้เรื่องสำคัญของผมเลยนะเนี่ยใบมันใหญ่ นะครับมันก็ยังจะตัด เหล็กกล่องอย่างนิ้วนึงอะไรเงี้ยตัดสบายเลยนะครับทีเดียวแล้วมันจะทำให้งานที่เราตัดมันมันเรียบเสมอนะครับถ้าคุณดูคลิปอื่นๆที่ผมลองตัดเนี่ยจะเห็นว่าผมตัดเสร็จผมต้องพลิกมาแล้วมาตัดอีกทีบางทีมันก็ไม่เรียบอะนะต้องมาแต่งเยอะแล้วผมเป็นแบบประเภทงานหยาบอยู่แล้วด้วยนะครับตัวนี้ก็อาจจะมาช่วยนะให้ผมสะดวกมากขึ้น เอ อาร์ เอ อาร์ ก็หยิบตัวนี้มาเจียปุ๊บเสร็จวางตรงไหนก็ได้นะครับเพราะสายมันไม่ไปพันใครอยู่แล้วนะครับนั่นคือข้อดีของเขา นะเนี่ยอาจจะวางงี้ก็ได้นะวางพิงตรงนี้ไว้พอดี ปุ๊บเนี่ย อ๋อสไปร์มีสไปร์ตัวหนึ่งผมเคยซื้อเจ้าตัวนี้ หกนิ้ว สรุปใส่ไม่ได้ครับ เกลียวไม่ได้เกลียวใหญ่กว่าแล้วไปมามาไอ้นี่ครับเกลียวเดียวกับตัวนี้ครับนี่ผมซื้อประมาณ สามสี่เดือนแล้ว นะวางฝุ่นจับเลยวิธีการง่ายมากครับถอด ถอดสองตัวออกนะครับตัวปิดบน แล้วก็ตัวรับข้างล่างนะครับดึงออกมามันก็จะเป็นเกลียวเนี่ย เอ็ม สิบสี่ ใช่ไหมครับไอตัวนี้ก็ เอ็ม สิบสี่ จัดการให้มันไปเจอกันซะปั๊บปึ๊บให้แน่น อยู่เลยครับไม่ต้องถอดการ์ดด้วยเนี่ยอยู่เลย นะครับเปิด และแมว เออมันอาจจะดูหมุนแกว่งๆนะครับวางไอตัวกระดาษทรายไม่ไม่ตรงกลางนะเนี่ย สามสี่เดือนมันเจอรักแท้ของมันแล้วนะครับเดี๋ยวลองตัดดูแล้วกันนะครับจะลองตัดงานง่ายๆคือของที่ผมมีอ่ะมันไม่เยอะนะครับถึงขนาดเอามาลองตัดได้แบบเอาเหล็กนู่นนี่นั่นมาลองตัดโชเจ๊โชเจ๊นะครับคือของผมมีจำกัดมากก็ขอโทษด้วยถ้ามันไม่ใช่เป็นแบบเหล็กแบบอลังการหนาอาจจะเป็นของที่ผมจะต้อง ดี ไอ วาย ทำนู่นทำนี่อยู่แล้วนะครับโอเค นะพูดเยอะละเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อืมแบตหมดครับ เวลาแบตหมดเป็นนี้ครับ คือมันจะติดมาวูบเดียวแล้วก็หมดไป นะครับ ก็เอาไปชาร์จ โอเคนะครับ มาสรุปส่งท้ายนิดนึง อันนี้คือตั้งแต่ผมแกะกล่องมาแล้วก็ใช้เนี่ย ตอนนี้แบตหมดไปแล้วนะแบตหมดระหว่างที่เจียนี่อยู่นะครับ อาจจะเป็นไปได้ที่แบตที่ติดมาตอนแรกเนี่ยมันอาจจะยังไม่เต็มเพราะมันก็อยู่ในกล่องนานแสนนานนะครับ มันอาจจะไม่เต็มเท่าไหร่ก็ถือว่างานเล็กๆนี้ก็จบไปนะก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้ก็ ตัดไปด้วยนะแล้วก็เจียด้วยนะครับ ขัดด้วยอืม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ประทับใจแต่ข้อเสียคือมันร้อนคือตัวเนี่ยมันร้อนนะครับ จับตัวเนี้ยร้อนเลย อีกข้อนึงก็คือสวิตช์กดยากมาก กดแล้วแบบเมื่อยมือปวดนิ้วอ่ะเพราะมันต้องกดแล้วมันต้องค้างไว้นะมันมันล็อกไม่ได้นะครับ แล้วก็ใบที่ได้มานะครับ ที่ซื้อมาเนี่ยมันแป๊บเดียวเนี่ย บินละ อาจจะด้วยแบตไม่เต็มนะครับ ความเร็วรอบมันเลยไม่ถึงหรือเปล่านี่ผมเดานะครับอืมก็เลยทำให้ใบมันอาจจะทำงานไม่เต็มที่นะครับไอใบพวกนี้ผมว่าน่าจะต้องทำที่ความเร็วสูงนะครับใบใบตัดแบบเนี้ยนะครับไฟเบอร์เนี่ยประมาณนี้นะครับ แต่ตัวหนึ่งที่ผมประทับใจที่สุดเลยของมันก็คือเสียงที่เบาครับ เบากว่าเจ้าตัวมีสายของผมเนี่ยสองสามตัวเนี่ยดังกว่าเจ้าตัวนี้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เบามากไม่รบกวนข้างบ้านเท่าไหร่ อันนี้ที่ผมประทับใจมากๆนะ โอเคก็จบไปนะครับ ก็ได้มาหนึ่งงานนะ ได้ที่วางหัวเชื่อมทันทีนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับ ใครอยากติดตามดูหน้าตาวิธีใช้ของมันไปเรื่อยๆ ก็ดูคลิปของผมไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย